ใหญ่ใจถึงสำหรับค่ามหรสพในวันนี้นะครับ หัวใจรอนะครับสำหรับเวลาฉายนะฮะ เจ้าภาพแจ้งเวลาฉายมาแล้วนะครับนะเดี๋ยวไว้ถึงเดี๋ยวจะบอกนะ มีหรือเปล่าที่นี่มีคนขี้เมาหรือเปล่า เอฟ ซี ต้องการเสื้อนะครับเสื้อแฟนคลับนะเป็นเสื้อรุ่นใหม่ติดต่อด้านข้างเครื่องฉายได้แล้ว ตัวละสองร้อยห้าสิบบาทครับ แถมสติ๊กเกอร์ฟรีด้วยอะ
ใจเมื่อเจอแม่ห่างจะนั่งเป็นตาหล่อนนั้นนะอายุอามาที่หลังเป็นสาวสองหน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์ติดต่อเจ้าของเดิมที่มีครอบครองก็ปล่อยน้องมาได้ด้วยกัน เดิมก็เคยมีน้องมาได้ไม่ห่าง กันนะจ๊ะใจมองใดแล้วก็ผัวพัน ไปคงไม่แลทางตาไปนาปันผัวพันลายทีแม่ห้างมหาเสน่ห์มาสาวนักเรียนมอ โอ้น้อไอ้คิดน้อจอจังสาวแม่ห่างคนงามแม่เคยเคยมีแฟนตามมันธรรมดาเหลือเกินแล้วนั่นนั่นเอ้ยเคยแก้วเคยกอดก็พอวางขันหาขันหายห้ามใจไว้ก็บ่ฟังได้น้องเอ้ยอายมันเคยแม่ห่างคนไทย บ้านไกลก็ยังไกลได้พูดได้คุยเว้าสุดดีให้ชมให้กับเลยน้องเนื้อเย็นเป็นแม่รักแต่บ่ได้ห่างกระทองการก็คงมาพอน้องก็เลยนิยม นิยมนิยม แสนนิยม อยากแลอยากลองอยากจองเป็นใต้สมแม่ห้างเป็นสาวตาคมเป็นแม่ล้างกันแล้วแก้วตา มีอะไรที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลย
Okay, are you ready? Well, baby, put the tune. Block it, put it just like that. Okay, are you ready? Well, baby, put the tune. Block it, put it just like that.
You're listening to D J Bang Remix.
วอนวัยรุ่นนะวัยรุ่น
You're listening to D J Bang Remix.
อ่าดูกางเกงตัวเองด้วย ลืมรูดซิปอ่ะ อย่าอยู่เฉยครับวัยรุ่นครับลุกขึ้นมาแจมมามาสนุกกันนะ